วิธีการทำธุรกิจเวลาว่างหลังเลิกงาน เขียนโดยเพจหารายได้เสริมหารายได้เสริมเมาล่าง คุณเคยเห็นพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานประจำเสร็จแล้ว ยังมีเวลาทำธุรกิจของตัวเองในช่วงเย็นไหม เขาตื่นแต่เช้าไปทำงานประจำ และเมื่อเลิกงานกลับบ้านก็เริ่มทำธุรกิจของตัวเองอย่างขยันขันแข็งจนประสบความสำเร็จในที่สุด ในขณะเดียวกันลองมองดูคนอื่นที่ทำงานเสร็จแล้วกลับบ้านพักผ่อนดูทีวี หรือใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เพิ่มเติมเขาอาจรู้สึกผ่อนคลายแต่ก็พลาดโอกาสในการสร้างรายได้เสริมจากธุรกิจเวลาว่าง คุณคิดว่าระหว่างพนักงานคนนี้กับคนที่กลับบ้านไปพักผ่อนตัวไหนจะมีรายได้เสริม และประสบความสำเร็จมากกว่ากัน ในโลกของคนทำงานเราไม่ต่างอะไรจากคนที่เลือก ที่จะทำธุรกิจหลังเลิกงานหลายคนตื่นเช้าทำงานประจำจนถึงเย็นแล้วกลับบ้านไปพักผ่อนในขณะที่บางคนกลับใช้เวลาหลังเลิกงานในการทำธุรกิจเล็ก ๆ ที่พวกเขารัก ความจริงก็คือการใช้เวลาหลังเลิกงานในการทำธุรกิจสามารถเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มรายได้ และสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับคุณ คำถามคือต้องทำยังไงถึงจะใช้เวลาหลังเลิกงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด หนึ่ง. วางแผนการเงิน และจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่ทำงานไปเรื่อยๆ แต่ต้องรู้จักวางแผนการเงินการจัดสรรเวลาเพื่อทำธุรกิจในช่วงเวลาว่าง เพื่อให้เกิดรายได้เสริมที่มั่นคง